สวัสดีค่ะ เราไลฟ์อยู่ใช่ไหม ที่เพจตัวเองหรือเปล่า ขอดูอีกรอบหนึ่งใช่ปะ Office Max ใช่ไหมวันนี้เรามาแปลกนะคะนิดหน่อยเพิ่งสอนเสร็จ ยังพอมีเวลาอยู่นิดหน่อย เลยอยากมาไลฟ์ ให้ทุกคนได้ทราบกัน <laughs> เฮ้ยให้ทุกคนได้ทราบกัน วันนี้ไลฟ์แบบใหม่ วันนี้ไลฟ์แบบใหม่นะ เพราะว่ามันก็คือแบบทั่วไปแต่นิดหน่อยไม่เคยมาไลฟ์แบบนี้เลย วันนี้เพิ่งสอนเสร็จนะคะ นักเรียน mentor นิดหน่อยก็เลย โอ้โห ใครกดหัวใจมารัวๆ ขอบคุณมาก สวัสดีทุกคนนะคะ Low network connection <laughs> รอดไหม ใครมาแล้วบ้างทักทายกันหน่อย วันนี้มีของดี มี trick ดีๆ มา แจกฟรีกัน ช่วยแชร์ด้วยนะ นิดหน่อยบอกเลยว่า อันเนี้ยน่าจะช่วยใครหลายคนได้เยอะเลยนะ อยากดูบ้างอ่ะ <laughs> อ้าว ไม่เห็นของเราไม่เห็นมีคอมเมนต์เลย สวัสดีค่ะ คุณหวานเจี๊ยบ สวัสดีค่ะ คุณณัฐามีคนบอกว่าเล่าให้ฟังบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นะของนิดหน่อยไม่มีคอมเมนต์เลย โอเค มาแล้วมากันเร็วบ้าง แชร์ไปจ้า วันนี้ที่ต้องบอกว่าได้คอนเทนต์นี้เนี่ย เพราะว่า มีนักเรียน mentor มาใช่ไหมคะ แล้วก็โอ้โหเขาเก่งมากแหละ แต่ key มันอยู่ตรงนี้ บางคนเนี่ยเราชอบคิดว่าตัวเองไม่มีค่า ใครเป็นบ้าง คือไม่ต้องถึงกับตัวเองไม่มีค่า แต่คิดว่าเราเก่งอะไรวะ ชอบมีคนคิดแบบนี้ใช่ไหม เราเก่งอะไรวะ ไม่รู้ว่าเราเก่งอะไร ไม่รู้ว่าเราชอบอะไร ไม่รู้ว่าเรารักอะไร นิดหน่อยบอกเลยนะว่า trick นี้ จะทำให้คุณแบบ เฮ้ย ใช่เปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยไลฟ์แบบนี้สนุกกันนะเนี่ย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณนิดหน่อยคิดถึงจังเลย โอ้ คิดถึงเช่นกันนะคะ คุณซอนเนีย เดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สด้วยนะ พอไลฟ์แบบนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไง เข้าถึงขึ้นไหม บางคนเข้าถึงอะไร <laughs> แชร์แล้วสวัสดีนะคะ โอ้ มากันเร็วมาก สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้นี่หน่อยมีเทคนิคดีๆ อยากให้ช่วยกันแชร์ เพราะเชื่อไหมอะ ว่าอันเนี้ยมันอาจจะปลดล็อกใครหลายคนเลยก็ได้ คนเราเนี่ย เวลาอยู่กับตัวเองมากๆ อยู่ในสังคมเดิมๆมากๆ สังคมเดิมๆไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่แค่เราเคยชิน เรารู้สึกว่า สิ่งที่มีอยู่มันไม่ได้มีค่าอะไร แต่รู้ไหมทำไมเราถึงต้องมีโค้ชต้องมีครูต้องมีนู่นนี่นั่นทำไมเราถึงต้องมีไลฟ์เพื่อให้มาถาม เพราะ เวลาทำไมเขาถึงเรียกโค้ชรู้ไหม คือ คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะนิยามอะไรก็แล้วแต่นะ แต่สำหรับนิดหน่อยไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือครูนะคะ มัน เหมือนอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณกำลังรถติดอยู่ เคยยกตัวอย่างนี้ไปให้ใครฟังไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> หรือในคอร์ส สมมติว่าคุณกำลังรถติดอยู่นะรถติดมากเลยแบบกรุงเทพรถติดสุดๆอ่ะ สิ่งที่คุณจะทำตอนนั้นคือทำไง ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณอยู่ในเส้นทางตรงนั้นคุณอยู่ในเส้นทางที่รถมันล้อมรอบตัวคุณไปหมดเลยอ่ะคุณรถติดอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าสมมุติคุณไม่มี GPS คุณก็ไม่รู้ด้วยว่ามันจะไปทางลัดทางไหนคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าเข้า GPS ไปทางนั้นแล้วมันจะเป็นทางจริงๆไหมหรือ GPS จะหลอกคุณไม่รู้เลยถูกปะคุณไม่รู้เลยอะว่ามันเป็นยังไง แต่การที่คุณมีโค้ชมีครูเนี่ยมันคือเหมือนคนที่นั่งฮออยู่ข้างบนอะ แล้วเขาชำนาญเส้นทางตรงนั้นดีมาก และเขากำลังมองคุณมาจากข้างบนแล้วรู้ว่าเฮ้ยคุณไปทางนี้ดิมันเป็นทางลัด แล้วคุณไปทางนี้ได้นะคุณรู้ตัวหรือเปล่า ทางนี้มันไปได้แล้วมันถูกทางด้วยแล้วมันทำให้คุณไปถึงเส้นชัยเร็วกว่า เนี่ยคือหน้าที่ของครู นะคะไม่ว่าจะโค้ชหรือจะครูเพราะเวลาเราอยู่กับตัวเองมากๆเนี่ยเราจมอยู่กับตัวเองไง จมนี่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกข์หรืออะไรนะแต่เราไม่เคยมองตัวเองจากข้างนอกแต่คนที่เป็นครูเขามองอีกคนนึงจากข้างนอกไง แล้วมองรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเวลานี่ไหนโค้ชนักเรียนหรืออะไรเงี้ย เนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้คุณทำได้เพราะนี่ไหนมองคุณในฐานะคนข้างนอกและตัดสินคุณในแบบที่มหาชนตัดสิน ก็คือคุณทำเรื่องนี้ได้เรื่องนี้จะช่วยประโยชน์ ให้กับคนอื่นได้อีกเยอะเลย และสิ่งหนึ่งนะโอ้โหคนมาเร็วมาก60คนแล้วขอบคุณมากนะคะฝากแชร์ด้วยพอเข้าใจไหมพอเก็ตไหมไม่เห็นคอมเมนต์เลย สวัสดีค่ะ โอ้มากันเร็วมาก พอเข้าใจไหมเนี่ยคือ แล้วประเด็นก็คือคนที่เขาเป็นครูเนี่ยเขาลองเส้นทางนั้นมาแล้วไงบางทีอ่ะคุณมี GPS ใช่ปะคุณมี GPS คุณเห็นว่าเส้นทางนี้มันไปได้แต่พอคุณไปจริงๆอ่ะเส้นทางนั้นมันอาจจะไม่ work ก็ได้มันอาจจะมีหลุมมันอาจจะทำทางอยู่ก็ได้ถูกไหมแต่คนที่เป็นครูคือเขาลองมาแล้วแล้วเขารู้ว่าไอ้ทางนี้มันอาจจะลัดกว่าแต่ข้างหน้ามันมีหลุมคุณไม่เสี่ยงที่จะเอารถ ไปตากตามตรงนั้นแน่แต่อีกซอยนึงมันอาจจะใช้เวลามากนิดนึง แต่ทางมันปลอดภัย เนี่ยมันเป็นแบบนี้มาเรื่องนี้ได้ไง <laughs> มาเรื่องนี้ได้ไงไม่รู้นะคะโอ้สวัสดีนะคะผมมากันเร็วมาก70คนแล้ว เดี๋ยวช่วยกันแชร์นิดนึงนี่เนี่ยจะบอกแล้วว่า มันคืออะไรจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณมีอยู่มันมีค่าแล้วมันก็ดีด้วย ช่วยกันแชร์หน่อย กี่นาทีแล้วเอ่ย กี่นาทีแล้วอะ ดูได้ปะ โอ้โหวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมคะไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาดูนิดหน่อย <laughs> 6 นาทีเองเหรอเฮ้ยพูดเร็วมากเลย บางท่านเพิ่งเข้ามานะ เดี๋ยวนิดหน่อยจะรีบไปนะเพราะจริงๆแล้วเพิ่งสอนเสร็จ สิ่งที่หน่อยจะบอกก็คือ ที่มาไลฟ์วันนี้เพราะว่าตรง ตอนที่โค้ชนักเรียนเนี่ย นักเรียน mentor นะเขาบอกว่าเขากำลังลังเลระหว่างการทำเพจ2เพจ เขากำลังลังเลอยู่ใช่ไหมนิดหน่อยก็เลยบอกว่าจนนิดหน่อยพอคุยกันมาทั้งวันแล้วจนสรุปแล้วอ๋อรู้แล้วทำไมคุณหนูลังเลรู้ไหม เพราะเหมือนกับนิดหน่อยเองอะ ตอนที่นิดหน่อยเรียนวิศวะโยธาใช่ป่ะ นิดหน่อยอะสร้าง Office Max มาได้เพราะว่าพอเรียนโยธามันไม่มีใครที่จะเก่งเรื่องคอมแบบ genius แล้วนิดหน่อยดันโดดเด่นในนั้นเพราะว่าก็รู้เรื่องในระดับหนึ่งเลยช่วยเพื่อนได้ พอช่วยเพื่อนได้นิดหน่อยรู้สึกว่าอ๋อโอเคงั้นสิ่งที่เรามีตอนนี้มันมีค่านะมันช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ แต่ กลับกันนะกลับกันเลยนะถ้านิดหน่อยไปเรียนสายคอมเป็นวิศวะเหมือนกันแต่เป็นวิศวะคอม มันอาจจะไม่เกิด Office Max ขึ้นมาได้เลยนะเพราะนิดหน่อยอยู่ในแวดวงของคนที่เก่งคอมอยู่ในแวดวงของคนที่รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ซึ่งพอรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนิดหน่อยอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะว่าเพื่อนๆเราเก่งคอมกันหมด อาจ Office Max อาจจะไม่เกิดขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นที่นิดหน่อยกำลังบอกคืออะไรคะ บางทีเนี่ยเราอยู่ในสังคมที่เราเคยชินกับเรื่องนั้นและเราคิดว่ามันไม่ได้เป็นมันไม่ได้แก้ปัญหาให้ใครวิธีการที่คุณจะเอาของของตัวคุณออกมานะคือลองเปลี่ยนสังคมดูไม่ได้เปลี่ยนเพื่อนไม่ใช่เลิกคบเพื่อนอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่แต่ลองไปอยู่ในกลุ่มคนที่เขาใหม่มากสำหรับเรื่องที่เราถนัดเขาใหม่มากสำหรับเรื่องที่เรารู้แล้วก็รัก ลองไปอยู่ในกลุ่มนั้นดูแล้วคุณจะเห็นเลยนะว่า สิ่งที่คุณมีเนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆมันช่วยคนกลุ่มหนึ่งได้แม้จะเป็นเรื่องที่คุณบอกว่าใครก็รู้มันเคยชินแม้จะเป็นเรื่องที่คุณเคยคิดว่ามันไม่น่าสนใจอ่ะมันจะน่าสนใจมากเลยถ้าคุณไปลองอยู่ในกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นแหละแล้วมันไม่มีใครมาบอกคุณได้ว่าสิ่งที่คุณมีอยู่มันมีค่าไหมถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาใคร มันจะมีค่าก็ต่อเมื่ออะไรรู้ไหมคะเมื่อคุณแก้ปัญหาให้ใครได้สักคนหนึ่ง แต่ถ้าสมมุติว่าที่ที่เราอยู่ตอนเนี้ย คนเขารู้เรื่องนี้อยู่แล้วเขาไม่ต้องการได้รับการแก้ปัญหา คุณก็แค่เปลี่ยนที่ไปอยู่ในที่ที่เขาต้องการ แก้ปัญหาเรื่องนี้แล้วเราช่วยเขาได้คุณจะเห็นเลยว่าสิ่งที่คุณมีอยู่มันมีค่า พอเข้าใจไหม โอ้โห ไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับ ทำไงอ่ะ อ๋อต้องเลื่อนลง นี่มีคนบอกว่าสุดยอดคีย์เลยบางคนบอกเพิ่งเข้ามานะคะนิดหน่อยมาแบบเร็วๆนะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีคุณภัทรพร คุณทวิสา พี่มดสวัสดีนะคะสวัสดีคุณสุการดา พอเข้าใจไหมเห็นไหม นี่หน่อยบอกแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณรักหรือสิ่งที่คุณบอกว่า มันจะ work ไหมมันจะดีไหมเนี่ย คุณไม่มีทางรู้หรอก คุณไม่รู้เลยถ้าคุณอยู่กับตัวเองคุณไม่รู้เลยถ้าคุณอยู่กับสังคมเดิมๆแต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนกลุ่มคนหรือช่วยปัญหาให้กับใครสักคนที่เขาไม่รู้เรื่องนี้ มันเกิดแน่มันมีประโยชน์แน่แล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณรักเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณช่วยอะไรใครได้สักคนหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณมีมันมีค่า แต่ถ้าไอ้ความรู้ที่คุณมีมันไม่ได้ไปช่วยให้ใครสักคนเลยเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยหรือมันดีจริงหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้ เก่งจริงหรือเปล่าคุณจะสงสัยกับตัวเอง แต่ถ้าคุณไปในที่ที่คุณช่วยเหลือเขาได้คุณจะไม่สงสัยเลยเพราะคุณรู้แล้วว่าคุณไม่ต้องเก่งมากที่สุดในโลกก็ได้คุณไม่ต้อง perfect มากที่สุดในโลกก็ได้แต่คุณ ช่วยใครได้สักคนหนึ่งพอการช่วยใครได้สักคนหนึ่งมันคือการให้ไงการให้โดยไร้เงื่อนไขอ่ะ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่ามันมีค่าจริง โอ้โห ไลฟ์นี้เขาดีจริง นี่มีคนบอกเยี่ยมครับ <laughs> เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี ยากจังนะ <laughs> ไม่ต้องเก่งมากที่สุดในโลกใช่นะคะคุณวัญชลีไม่ต้องเก่งมากที่สุดในโลกแค่ช่วยใครได้สักคนหนึ่งก็พอมีพี่น้องชาวลาวด้วยนะคะสบายดีคุณนิดหน่อยสบายดีนะคะ แต่การที่จะไปในที่ที่คุณต้องการ มันก็ยากอยู่นะครับ ประเด็นก็คือ ไปไหน <laughs> ไปไหนไปไหนก่อนยกตัวอย่างเช่น คุณต้องคิดสิ่งที่มันจะทำให้คุณง่ายขึ้นนะคะต้องคิดว่าคุณจะช่วยใคร แค่นี้เอง คุณลองคิดว่าคุณจะช่วยใครสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยมันช่วยใครได้บ้าง คุณลองคิดดูว่าคุณช่วยใครได้บ้าง และจริงๆนะถ้าคุณทุกครั้งที่หน่อยบอกเสมอคือถ้าคุณมองหาคุณจะมองเห็นในทุกๆอย่าง ถ้าคุณมองหาคุณจะมองเห็น ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรแต่ถ้าใจคุณอยากจะช่วยอ่ะสุดท้ายมันจะ มาให้คุณช่วย นี่มันบอกว่า you always have a nice way to help people ใช่ วันนี้หน้าใสจังนิดหน่อยเฮ้ยหน้าสดนะเนี่ย <laughs> หลอกหลอกล้อเล่น <laughs> วันนี้มีสอนนะคะวันนี้มีสอนเพิ่งสอน mentor เสร็จ ใช่ ใจอยากจะช่วยทุกอย่างจบ กล้องนี้กล้อง iPhone นะนี่หน่อยไลฟ์กล้อง iPhone ครั้งแรกเอ้ยไม่ครั้งแรกหรอกแต่น้อยมากนี่กล้อง iPhone
แล้วสวยด้วยอู้ไม่อยากจะเชื่อ
10 สวยด้วย แล้วมันเลียวนะเนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นทุกริ้วรอยเลย
พูดเอาใจนะ
<laughs> อันนี้กล้อง iPhone กล้องหน้าด้วยนะคะกล้องหน้า นี่มีคนบอกว่าช่วยแล้วโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆโอ้มีคนบอกว่าการช่วยจะช่วยใครได้บ้างแต่ต้องปราศจากเงื่อนไขจบใช่ เหมือนตอนที่หน่อยเริ่มตอนแรกนี่หน่อยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่หน่อยจะทำคอร์สนี่หน่อยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะไปทางไหนมันจะทำได้ไหมนี่หน่อยไม่รู้ แต่ประเด็นคืออะไรนี่หน่อยช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนได้นี่หน่อยช่วยเพื่อนแก้ปัญหาได้จากที่เขาไม่รู้กลายเป็นว่าเขารู้คุณไม่ต้องเก่งที่สุดในโลกอะแต่แค่คุณช่วยคนคนหนึ่งได้อะมีค่ามากกว่าที่คุณเก่งที่สุดในโลกแต่ไม่ช่วยใครเลยอีก พิมพ์มาหน่อย <laughs> พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ พูดว่าอะไร <laughs> ลืมจริง <laughs> ใครจำได้พิมพ์เข้ามาหน่อยนี่หน่อยบอกว่า คุณไม่ต้องเก่งที่สุดในโลกแต่ถ้าคุณช่วยใครบางคนได้คุณมีค่ามากกว่าที่คุณเก่งที่สุดในโลกแต่ไม่ช่วยใครเลย <gasps> จดจดจดเอาไปทำเป็นควอต <laughs> จดจด
นั่นไง
โอ้มีคนบอกว่าคมมากๆเลือดออกเลยอ่ะ
เวอร์เลยอ่ะ
<laughs> คมสุดๆเห็นขี้แมลงวันมีคนบอกว่า Where are you now นี่หน่อยอยู่ที่เมอร์เคียวมักกะสันนะคะนี่หน่อยเพิ่งสอนเสร็จจริงๆสอนที่นี่อยู่แล้วทุกครั้ง นั่นไงใครจดทันพิมพ์เข้ามาหน่อย พิมพ์เข้ามาหน่อยวันนี้เห็นคำคมไหมชอบไหมอันนั้นน่ะที่นี่หน่อยลงไปตอนบ่ายโมงชอบไหมสำหรับ ดูไบที่อยู่ดูไบอ่ะ <laughs> นี่หน่อยชอบมากเลยนะจริงๆอันนั้นนะนี่หน่อยใช้ คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเจอกับตัวเก็ตมากับตัวคือแบบว่า อย่างตอนเนี้ยนี่หน่อยบอกคุณไปว่านี่หน่อยจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอ่ะคุณก็เชื่ออยู่แล้ว ใช่ไหมถามว่าเป็นกำลังใจที่ดีนะที่คุณเชื่อไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่มันสำคัญกว่าถ้าคุณเชื่อตัวเองในตอนที่ไม่มีใครเชื่อคุณ มันสำคัญตรงนั้นเพราะตรงนั้นมันทำให้มีวันนี้ เพราะถ้าตรงนั้นมันไม่มีอ่ะวันนี้มันไม่เกิดนะคะโอ้โหทำไมวันนี้คมจัง
เออ
อะไรนะ
คมแต่หน้า
14 นาทีเอง มีคนบอกว่าคุณนิดหน่อยตลกเกิน <laughs> เจ๋งครับโอ้มีแฟนคลับจากญี่ปุ่นด้วยนะคะอยู่เมืองไหนอ่ะ
อยากไปจังเลยอ่ะ
นิดหน่อยอยากไปอยู่พอดี
สงกรานต์
ความหวัง สวัสดีค่ะ นี่มีคนบอกว่าเชื่อในตัวเองในวันที่ไม่มีใครเชื่อคนคมกริบก็บอกงี้คมกริบ <laughs> โอเคคือเครื่องเราอ่ะมันไม่ขึ้นคอมเมนต์เลยนะ ไม่เข้าใจ
เน็ตมันช้าตั้งแต่อันนี้แหละ
สงสัย
แต่จะรู้ว่าตอนเนี้ยการตั้งโทรศัพท์ของนิดหน่อยอะได้
นี่คุณดูอะไร <laughs> ไม่ได้ มันจะดูยังไงวะ
มันดูไม่ได้ ถ่ายรูปไงแล้วก็
ไม่เดี๋ยวนี่ดูนิดหน่อยบางคนถามว่านิดหน่อยอยู่ที่ไหนนิดหน่อยอยู่ที่เดี๋ยวสลับกล้องให้ดู อยู่ที่สอนนะคะอ้าวเห็นรถไฟด้วยเห็นไหมแต่ตอนนี้มันไม่มา <laughs> นี่มีคนบอกว่าอุ๊แม่เจ้าคนไม่ต้องเก่งที่สุดในโลกแต่ดีกว่าคนที่ เก่งที่สุดในโลกแต่ไม่ได้ช่วยใครเลยไม่มีวันนั้นวันนี้ไม่เกิดโอ้โห <laughs> มาไลฟ์จริงไหมถ้าใครที่เพิ่งมานะคะนี่หน่อยเลยบอกเลยว่าไลฟ์นี้มันมาแบบสั้นๆแต่ดีมากนะ ไลฟ์นี้ใครกดโกรธมา <laughs> ไลฟ์นี้มาแบบสั้นๆแต่ดีมากคุณไปดูย้อนหลังเอานะ อยากให้คุณเอาไปใช้นี่เลยบอกแล้วว่า บางคนเนี่ยชอบรอความ perfect ไง จริงๆทุกคนเป็นหมดนะ เราชอบความ perfect หมดทุกคนเราชอบอะไรที่ดีที่สุดหมดทุกคนแต่คำถามคือถ้ามันจะต้อง perfect แล้วมันไม่เกิดอ่ะ ไม่ต้องรอ perfect ก็ได้ โอเคไหม โอ้ทำไมวันนี้คำคมเยอะจังเลือดสาดไปหมดแล้วเนี่ยทั้งตัว <laughs> คมจัด ใช่คุณก๊อฟเนี่ยนะอยู่เมอร์เคียววันนี้มี private นะคะ
คุณก๊อฟหายไปเลย
อ๋อมีคนบอกว่าน่ารักจังเลยเพิ่งมาดูครั้งแรกขอบคุณค่ะ เอาไป20
กดแชร์ไปเลย
กดแชร์ด้วยนะ โอเคไหม โอเคก็วันนี้เดี๋ยวเท่านี้ถ้าใครเพิ่งมาดูนิดหน่อยอยากให้แชร์ไปแล้วไปดูย้อนหลังนะคือทำไมถึงให้แชร์รู้ไหมเพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าใครจะได้ประโยชน์จากเรา หมายถึงว่าถ้าเราแชร์ไป
อันนี้ก็
สิ่งที่
คล้ายๆ
ไหนพูดไปเนี่ยของคุณอาจจะช่วยคุณเองได้แต่พอคุณแชร์ไปเนี่ยมันอาจจะไปเปลี่ยนชีวิตใครบางคนเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันแบ่งปัน นะคะวันนี้เรามาแค่นี้แหละอ๋อโอเคเรากด finish ไม่ได้เพราะว่าสกอตเทป ติดคำว่า finish อยู่ <laughs> จริงๆ
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปใน
ถ่ายรูปสภาพพี่ไลฟ์หน่อย
นั้นอะ
เดี๋ยวได้
คือนี่ไหนกด finish live ไม่ได้นะคะแต่เดี๋ยวจะไปกันละโอ้ขอบคุณมากมีคนแชร์ ขอบันทึกไลฟ์นี้ได้ไหมครับโอ้ยินดีค่ะ ได้หมดเลยคุณนิดหน่อยไม่ซีเรียสเลยนะถ้าคุณจะเอาคลิปดูดคลิปแล้วเอาไปทำคอนเทนต์ต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วทำให้คนอื่นได้ประโยชน์อ่ะคุณทำเถอะ
แต่ใส่
อย่าลืมว่าใส่ตัวเองลงไปด้วยคือสมมุติว่าคุณเอาคลิปนิดหน่อยไปทำนู่นนี่นั่น คุณก็อธิบายในแบบที่ตัวคุณเองอ่ะ ชอบในแบบที่ตัวคุณเองเข้าใจเพื่อสุดท้ายเนี่ยคุณต้องใส่ตัวคุณลงไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะวันนี้เรามาแบบสั้นๆแต่เชื่อว่าทุกคนได้ประโยชน์มากๆนะคะเดี๋ยวไปแล้วแต่ต้องขอแกะสกอตเทปออกก่อนนิดนึง <laughs> แกะนะ
ข้างไหน
ข้างนี้ก็ปุ่ม finish มันอยู่ตรงนี้ มามือเบา โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากอย่าลืมแชร์ไปนะช่วยกันแล้วคุณเหมือนกันก็ช่วยคนอื่นได้อีกนะคะเดี๋ยวขอกด finish ก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ